โรงเรียนบ้านโคกพระเจ้าโนนรัง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต สอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน โรงเรียนเปิดทำการสอน สอง ระดับ คือระดับปฐมวัย และประถมศึกษา บริหารงานโดยนางศศิธรปัญญาจิต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบัน ด้านการบริหารจัดการการเรียนการสอน
โรงเรียนบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่วนกระบวนการจัดการเรียนการสอน ได้ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning
การบริหารดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับการพัฒนาในด้านอาคารสถานที่ โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดระดมทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษา สร้างอาคารเรียนอาคารประกอบ จำนวน ห้า หลัง ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบัน และปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณโรงเรียน รวมงบประมาณทั้งสิ้น ห้า ล้านบาท ผลการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ส่งผลให้ผลการสอบ อาร์ ที และผลการสอบ เอ็น ที ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับดีมาก เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา การสร้างโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนได้ระดมทุนการศึกษาจากหน่วยงานและองค์กรภายนอก ให้กับนักเรียนครบทุกคน ส่งผลให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ผลงานของสถานศึกษา ครู และนักเรียน โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สอง ดาว ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ห้า รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการร้อยมาลัยดอกไม้สด ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกพระเจ้าโนนรัง ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านครู บุคลากร นักเรียน อาคารสถานที่เพียงพอ ห้องน้ำสะอาด ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่น่าเรียน นักเรียนมาโรงเรียนอย่างมีความสุข